อี พี นี้เป็นของพี่น้องนะครับ เราจะนำคำถามที่พี่น้องได้ฝากไว้ในคอมเมนต์ต่างๆที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับ เข้ามาตอบด้วยกันใน อี พี นี้ อี พี นี้ก็คือ รีวิวไบเบิ้ล Q and A ครั้งที่หนึ่งครับ
C G N T V.
อ่าอาจารย์คะแล้วถ้าเชื่อพระเจ้าเหมือนกันแต่คนละนิกายแบบนี้คิดเหมือนกันหรือเปล่าคะ
คิดเหมือนกันเนี่ยคอควายสระอีดอเด็กใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าคนพิมพ์เนี่ยน่าจะหมายถึงคริสต์เหมือนกันหรือเปล่าหรือเปล่านะ คิดยังไงครับ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาคิดเหมือนกันเขาคงจะอยู่นิกายเดียวกันแล้วนะครับผมว่า <laughs> เขาคงจะคิดไม่เหมือนกันนะครับทำให้เขาเป็นหลายนิกาย แต่ถึงแม้เขาจะคิดไม่เหมือนกันนะแต่เขาคริสต์เหมือนกันครับ เพราะว่าเขาเนี่ยมีพระเยซูคริสต์เช่นเดียวกัน คือไม่ว่าคุณจะอยู่ในนิกายอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่สำคัญเท่ากับการที่คุณจะรู้ตัวว่าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงนะถ้าคุณเชื่อในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริง ตามที่พระคัมภีร์บอกไว้เนี่ยก็คือรู้ว่าเราเป็นคนบาป แล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการอภัยโทษจากพระเจ้า แล้วก็รู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้เดียวที่จะอภัยโทษให้คุณได้ และคุณก็รู้ว่าโดยพระคุณการให้อภัยของพระเจ้าเท่านั้นที่ทำให้คุณรอด หลังจากนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในคริสเตียนนิกายไหนก็ตาม หรือคริสต์นิกายไหนก็ตาม คุณก็ได้รับความรอดแล้ว การที่มีนิกายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความเชื่อย่อย หรือวัฒนธรรมย่อยแห่งการปฏิบัติตน หลังจากความเชื่อหลังจากความรอดเท่านั้นเองครับ
โอเคครับคนต่อไปนะครับสวัสดีครับสนใจหนังสือในวิดีโอนี้ที่คุณถืออยู่อยากทราบว่าช่องทางหามาอ่านเสริมสติปัญญาครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับจากคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องรีวิวหนังสือที่ดีที่สุดในโลกครับ
อ๋อหนังสือที่ว่านี่ก็คือพระคริสตธรรมคัมภีร์นั่นเองครับผม ถ้าต้องการที่จะได้พระคริสตธรรมคัมภีร์ไว้เป็นเล่มที่จะอยู่ที่บ้านนะครับ ก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านหนังสือคริสเตียน หรือเข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมพระคริสตธรรมนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อทางนั้นได้ด้วย และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็มีช่องทางออนไลน์ต่างๆ ผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ พี่น้องไปรู้เองว่าทางไหนขายออนไลน์บ้างเนี่ยเข้าไป search หาคำว่าซื้อพระคัมภีร์ภาษาไทยเนี่ยก็จะพบได้ไม่ยากเลยครับผม
ขอคำแนะนำหน่อยค่ะผู้เชื่อใหม่อ่านพระคัมภีร์บทไหนก่อนดีคะ
ผู้เชื่อใหม่อ่านพระคัมภีร์บทไหนก่อนดีนะครับ อันนี้ก็ต้องคุยกับพี่เลี้ยงก่อน ให้พี่เลี้ยงที่นำมารับเชื่อเนี่ยถามดูก่อนว่าผู้เชื่อใหม่เนี่ยมีพื้นเพเบื้องหลังชีวิตอย่างไรมาบ้าง ถ้าเกิดว่ามีความรู้เกี่ยวกับพระเยซูคริสต์มาบ้างอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะไปเริ่มต้นที่พระธรรมโรมเลยก็ได้ อาจจะหนักหน่อยนึงพระธรรมหนึ่งโครินธ์เลยก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีพื้นฐานอะไรเลยนะมาใหม่ๆเลยเนี่ยผมก็แนะนำว่าหนึ่งในพระกิตติคุณทั้งสี่เล่มเนี่ยน่าจะดี ไม่ว่าจะเป็นมัทธิว มาระโก ลูกา หรือยอห์นนะครับแต่ถ้าส่วนตัวเลยนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นพระธรรมมาระโก เพราะว่าพระธรรมมาระโกเองก็เป็นพระธรรมที่ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ ใช้คำพูดที่กระชับ แล้วก็บอกถึงเรื่องราวการที่พระเยซูคริสต์ทรงปรนนิบัติมวลชน จนกระทั่งถึงการที่ทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขน ได้อย่างรวบรัดกระชับชัดเจนนะครับผม
พี่เอกครับคำถามต่อไปนะครับเขาถามพี่เอกจากคลิปรีวิวไบเบิ้ลอธิษฐานก่อนกินข้าวเขาถามว่าเรียนถามอาจารย์ชาติชายว่าแล้วสิ่งที่เราอุปโภคบริโภคแล้วน้ำดื่มหรือเครื่องดื่มหรือยาก่อนอาหารหรือซอสปรุงรสที่ใส่ปรุงรสควรอธิษฐานเผื่อด้วยไหมครับ หรือว่าการขอบคุณพระเจ้าในคลิปนี้เป็นการอธิษฐานเหมารวมสิ่งที่เราอุปโภคบริโภคทั้งปวงแล้วครับ
ครับพี่น้องครับโอ้โหผมดีใจมากครับที่ได้รับคำถามนี้พระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานทุกลมหายใจอย่าว่าแต่เรื่องของการเอาอะไรเข้าไปในปากเลยครับถ้าเราอธิษฐานได้ทุกๆลมหายใจเข้าออกนี่ก็เป็นการดีมากเลย ดังนั้นผมคงจะไม่บอกให้พี่น้องอธิษฐานน้อยๆนะผมจะบอกให้พี่น้องอธิษฐานให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ถ้าพี่น้องรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีอะไรผ่านริมฝีปากเข้าไปสู่ทางเดินอาหารของเราเนี่ยเราก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าเนี่ยทำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรถ้าเราจะรับประทานยาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับยาเราจะใส่เครื่องปรุงเรารู้สึกขอบคุณพระเจ้าสำหรับเครื่องปรุงนี้ที่ทำให้อาหารของเราอร่อยขึ้นการขอบคุณพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์เป็นเรื่องที่ดีมากๆทำได้ครับผม
พี่ครับคนต่อไปนะเขาถามว่าพี่เอกครับมารซาตานคืออะไรครับเกิดมาได้ยังไงเกิดเมื่อไหร่มีใครสร้างครับขอบคุณครับ
โอ้โหครับเรามี อี พี นี้โดยเฉพาะเลยนะครับเราไปดู อี พี ที่ชื่อว่ารีวิวผีตัวแรกของโลกนี้ก็จะพบว่ามารซาตานเนี่ยเป็นใครเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงแต่ถ้าเกิดจะรีวิวใน Q แอนด์ เอ นี้เดี๋ยวว่าจะยาวเกินไปไม่มีพื้นที่ให้คนอื่นได้นะครับผม
สามนิกายต่างกันยังไงครับแล้วเราเลือกนิกายไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
สามนิกายต่างกันอย่างไร เนื่องจากไม่ได้ให้ชื่อนิกายมาเนี่ยผมคงจะต้องคิดถึงหนังสือสังคมศึกษาของประเทศไทยนะ <laughs> ที่บอกว่าคริสเตียนมีสามนิกายใหญ่ๆที่บอกว่าเป็นทั้งโปรเตสแตนต์นะครับคาทอลิกแล้วก็กรีกออร์โธดอกซ์ใช่ไหมครับนะอันนี้ผมก็เดาจากความรู้ทางหนังสือสังคมศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต่างกันอย่างไรโอ้โหต้องไปดูในอีกหลายๆ อี พี ครับจริงๆแล้วเนี่ยทาง cgntv เนี่ยได้ทำคลิปนี้ไว้นะครับว่าโปรเตสแตนต์กับคาทอลิกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องดูจากลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไปดูคลิปนั้นได้เลยแล้วก็จะเข้าใจตรงนี้มากขึ้นครับ
คนต่อไปนะครับพี่ควรหรือไม่ควรถวายสิบลดไปที่คริสตจักรที่ไม่ใช่คริสตจักรที่เราไปร่วมนมัสการประจำ
คำว่าควรหรือไม่ควรเนี่ยอาจจะไม่สามารถที่ตอบได้แบบนั้นคือเราต้องดูเหตุผลของการที่เราถวายไปด้วยไม่ใช่บอกว่าได้หรือไม่ได้แต่ว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะครับเจตนามันคืออะไรเพราะว่าพระเจ้าจะดูเจตนามากกว่าเพียงแค่จะดูสิ่งที่เราทำได้หรือทำไม่ได้สมมุติว่าเจตนาก็คือว่ามีโบสถ์บางโบสถ์ตอนนี้ถูกน้ำท่วมแล้วก็กำลังลำบากมากเลยแล้วเราเองเนี่ยก็คือเต็มกำลังแล้วในการถวายที่ผมต้องพูดว่าเต็มกำลังแล้วในการถวายเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังถวายได้อีกเนี่ยก็เก็บสิบลดให้อยู่ที่โบสถ์ของเราเถอะครับแล้วก็เราถวายเนี่ยส่วนที่เกินกว่าสิบลดเนี่ยเราก็ถวายไปช่วยเหลือพี่น้องที่กำลังลำบากยากจนคริสตจักรที่อยู่ห่างไกลออกไปแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเต็มกำลังแล้วเราแบบไม่ไหวผมคิดว่าพระเจ้าคงไม่ได้ถึงขั้นตำหนิคุณถ้าเกิดว่าคุณจะเปลี่ยนจากสิบลดตรงนี้บ้างในบางครั้งในบางสัปดาห์นานๆที ที่จะไปช่วยคนที่กำลังลำบากยากจนหรือว่าประสบภัยพิบัติอยู่ แต่ถ้าทำทุกอาทิตย์เนี่ยแล้วทำทุกเดือนทำบ่อยๆมันก็จะเป็นเรื่องที่เกิดคำถามว่าเอ๊ะตกลงเราช่วยจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าการที่เราเพียงแค่ย้ายสิบรถตรงนี้ไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับจากตัวของเราเองไอ้สิ่งที่เราควรจะทำมันก็น่าจะทำต่อไปจริงไหมครับไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มันทำออกมาจากน้ำใจเพราะจุดประสงค์มันไม่เหมือนกันตรงนี้เราทำสิบรถที่เราถวายต่อคริสตจักรของเราเองเนี่ยเพื่อช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าการที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะดูแลชีวิตของเราด้วยแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราเห็นความเดือดร้อนหรือความจำเป็นของอีกโบสถ์หนึ่งอีกชุมชนหนึ่งอีกคนหนึ่งเนี่ยมันควรจะมาจากอีกจุดประสงค์หนึ่งก็ควรจะมาจากการให้อีกบัญชีหนึ่งดีกว่านะครับผม
อ่าพี่เอกครับ ผู้อาวุโส ยี่สิบสี่ ท่านคือใครคะ
ผู้อาวุโส ยี่สิบสี่ ท่านเนี่ยผมคิดว่าท่านผู้ถามเนี่ยคงจะหมายถึงผู้อาวุโสที่ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สี่นะครับตรงนั้นเนี่ยมีบัลลังก์ของพระเจ้าคือสิ่งที่อัครทูตยอห์นได้เห็นในนิมิตนะครับก็จะเห็นมีบัลลังก์ของพระเจ้าแล้วก็เห็นพระองค์ผู้ประทับบนบัลลังก์นั้นพระองค์คงสว่างมากแล้วก็มองไม่เห็นหรอกว่าพระองค์ทรงมีพระลักษณะอย่างไรแต่รู้ว่าเป็นแสงสว่างมากนะครับแล้วก็ข้างหน้าบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยก็มีผู้อาวุโสทั้ง ยี่สิบสี่ ท่านนั่งอยู่ ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า สิบสอง ท่านด้านหนึ่งกับอีก สิบสอง ท่านด้านหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวแทนของผู้เชื่อในทุกยุคทุกสมัย สิบสอง ด้านหนึ่งเนี่ยคงจะหมายถึงอิสราเอล สิบสอง เผ่าซึ่งเป็นตัวแทนของผู้เชื่อที่อยู่ในสมัยพันธสัญญาเดิม แล้วก็ สิบสอง อีกด้านหนึ่งเนี่ยคงจะเป็น สิบสอง ที่เป็นตัวแทนของอัครทูตทั้ง สิบสอง คนซึ่งเป็นตัวแทนของผู้เชื่อที่อยู่ในสมัยพันธสัญญาใหม่นั่นเองนั่นก็คือทั้งผู้เชื่อที่อยู่ในสมัยพันธสัญญาเดิมและผู้เชื่อที่อยู่ในสมัยพันธสัญญาใหม่ก็คือผู้เชื่อในทุกยุคทุกสมัยอยู่ที่หน้าบัลลังก์ของพระเจ้าครับ
พี่เอกคะ แม่หนูเสียชีวิตแล้ว แต่เขายังมองเห็นเราไหม รู้ไหมว่าเราเสียใจ ถ้าวันพิพากษาเขาจะจำเราได้ไหมคะ
ก็เสียใจด้วยนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณแม่นะครับแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความกังวลนะความเป็นห่วงว่าคุณแม่จะยังคงจำเราได้ไหมถ้าคุณแม่เชื่อในพระเจ้าแล้วนะครับแล้วก็คุณแม่ได้อยู่ในทางของพระเจ้าอยู่ในพระทรงของพระองค์แน่นอนเนี่ยวันสุดท้ายจะได้เจอกันครับ ถึงแม้ว่าวันที่เจอกันในวันสุดท้ายเนี่ยจะไม่ได้เจอกันในฐานะแม่ลูกแบบที่อยู่ในโลกนี้แต่จะเป็นฐานะที่สนิทกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่าเป็นฐานะที่อยู่ในพระเจ้าร่วมกันแต่ถ้าเราไม่รู้หรือเราไม่มั่นใจว่าคุณแม่ได้เชื่อพระเจ้าก่อนที่ท่านจะจากไปหรือเปล่าเนี่ยเราก็ได้แต่ฝากท่านไว้ในพระคุณพระเจ้าและในความยุติธรรมของพระองค์เรารู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระเมตตาและก็พระองค์ก็ทรงให้ความยุติธรรมกับทุกคนตามที่พระองค์ทรงบัญชาไว้เกี่ยวกับการตัดสินใจของเราแต่ละคนในเรื่องความรอดนะครับ
สุดท้ายนะครับ ผมเป็นลูกแกะที่หลงทางมาครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้กำลังกลับมาคืนดีกับพระเจ้า ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทำหัวข้อเกี่ยวกับ How to กลับมาคืนดีกับพระเจ้านะครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคำถามนี้ที่จริงแล้ว อี พี เนี้ยคือ อี พี How to กลับมาคืนดีกับพระเจ้าเพราะว่าคุณเนี่ยกำลังดู อี พี นี้อยู่และคุณก็กำลังดูหลายๆ อี พี อยู่นี่เป็นสเต็ปแห่งการกลับมาคืนดีกับพระเจ้าถ้าคุณถามคำถามนี้มา แสดงว่าคุณคืนดีกับพระเจ้าแล้วครับยินดีด้วยครับ
ถ้าเป็นคริสเตียนแล้วคนในครอบครัวไม่ได้เป็นคริสเตียนยังจะสามารถทำกิจกรรมร่วมกับคนในครอบครัวทางศาสนาได้ไหมครับ
ครับการที่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับแต่คราวนี้พอคนในครอบครัวเนี่ยยังอยู่ในศาสนาเดิมเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีบางกิจกรรมที่เราไม่สามารถจะทำกิจกรรมเหล่านั้นร่วมกับเขาได้อย่างเต็มที่ก็คือกิจกรรมที่มันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับการไหว้รูปเคารพหรือการบูชาเทพเจ้าองค์อื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะก็ค่อยๆอธิบายให้ครอบครัวเข้าใจแล้วก็หาให้เจอครับว่าเจตนาของกิจกรรมนั้นเนี่ยคืออะไรถ้ากิจกรรมทางศาสนานั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราต้องแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทีขอให้เราแสดงออกด้วยความกตัญญูกตเวทีด้วยท่าทีของคริสเตียนครับเช่นถ้าคนในครอบครัวเนี่ยยังกราบไหว้บรรพบุรุษในฐานะที่บรรพบุรุษเป็นเทพเป็นวิญญาณที่เขาสักการะบูชาเพื่อจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีคริสเตียนเราก็ควรจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อบรรพบุรุษนะครับเพียงแต่รูปแบบที่เราแสดงเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับที่คนอื่นแสดงเพราะเราไม่ได้เห็นบรรพบุรุษเป็นเทพหรือว่าเป็นเจ้าที่มีศักดิ์ศรีสถานะและก็ฤทธิ์อำนาจเท่ากับพระเจ้าของเราดังนั้นเรายังคงสามารถแสดงความกตัญญูได้ด้วยการเช่นวางดอกไม้ถ้าเราแสดงให้เห็นว่าเป็นช่อดอกไม้ไม่ได้เป็นพวงมาลาหรือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเป็นการสักการะบูชาจุดสำคัญมันคือการที่เราสื่อสารออกมาครับ ถ้าเราสื่อสารออกมาให้เขาเห็นชัดเจนได้ว่าเราเนี่ยยังมีคุณธรรมเดียวกับที่เขามีคุณธรรมนั้นแล้วก็เราใช้วิธีการแตกต่างเท่านั้นเองเนี่ยเขาเองก็อาจจะรู้สึกลำบากใจบ้างในช่วงต้นแต่หลังจากนั้นเขาจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่อเห็นว่าการมาเป็นคริสเตียนของเรานั้นไม่ได้ทำให้เราเนี่ยเดินออกห่างจากคุณธรรมที่เขาเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีในครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่ทำให้เราเนี่ยดูเหมือนเป็นคนที่กระด้างกระเดื่องต่อความรักที่มีอยู่ในครอบครัวความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อคนในครอบครัวอย่างนี้เป็นต้นครับและถ้าเกิดว่าพิธีกรรมทางศาสนาของเขาอาจจะไม่ได้ตอบสนองต่อความกตัญญูกตเวทีแต่ตอบสนองต่อการที่จะมีจิตใจสงบนิ่งการที่จะมีจิตใจใฝ่หาทางแห่งคุณธรรมอย่างเงี้ยเราก็สามารถแสดงให้เขาเห็นถึงการใฝ่หาคุณธรรมในทางของพระเจ้าได้ด้วยการที่ให้เขาเห็นว่าเราสามารถใช้วิธีการอธิษฐานใช้วิธีการไปนมัสการพระเจ้าในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเพื่อจะตอบสนองต่อคุณธรรมนี้ได้ด้วยเช่นกันแต่ที่สำคัญต้องแสดงออกด้วยความอ่อนสุภาพนะครับพระคัมภีร์บอกกับเราอย่างชัดเจนว่าให้เราเตรียมพร้อมที่จะตอบกับทุกคนว่าเชื่อสิ่งเหล่านี้ด้วยเหตุผลประการใดแล้วก็มีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่บอกกับเราว่าให้เราปฏิบัติต่อบุคคลต่างๆเนี่ยด้วยความประนีประนอมแล้วก็เห็นแก่ความเชื่อของพวกเขาในสิ่งที่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจในความเชื่อของเราครับ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวไบเบิล Q and A ครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพี่น้องมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรอีกเห็นไหมครับเราใส่ใจกับทุกๆคอมเมนต์แล้วเราอ่านหมดนะครับแล้วเราก็จะนำทุกๆคอมเมนต์เหล่านั้นเนี่ยมาตอบคำถามด้วยกันแต่ถ้ามันมีคำตอบอยู่แล้วเราจะนำไปสู่คำตอบถ้ายังไม่มีคำตอบเราจะมาตอบด้วยกันในวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กด like แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อเราจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจาก CGN TV นี้อีกแล้วพบกับผมเอกชาติชัยในรีวิวไบเบิ้ล อี พี หน้าครับ
หากพี่น้องคนไหนอยากรู้จักพระเจ้า สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook CGN TV Thai พวกเราพร้อมให้คำแนะนำเสมอ